ให้นักเรียนเอาตัวล็อกที่เป็นตัวยาวใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็กรรไกรตัดนะคะ วันนี้เราจะฝึกหัวแฉกนะคะ นักเรียนก็เอาหัวแฉกใส่ลงไป แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อย นี่คือลักษณะถุงบีบที่เราใช้วันนี้นะคะนักเรียนนะคะ ก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการบีบขอบเค้กนะคะ ขอบบนขอบล่าง ก็จะใช้หัวแฉกนะคะ หรือเรียกว่าหัวเม็ดมะยมนะคะ ก็จะมีเบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกนะคะ ถ้านักเรียนต้องการผสมสีนะคะ นักเรียนใช้สีนะคะ สีน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ ต้องการอ่อนหรือเข้มนักเรียนก็ใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จะทำให้เค้กเรามีสีสันขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ถุงบีบที่เราเตรียมไว้นะคะ เวลานะคะ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการใช้หัวเม็ดมะยมนะคะ เราจะบีบขอบล่างนะคะ ให้ใหญ่กว่าขอบบนนะคะ มันมีวิธีการบีบหลายแบบนะคะ นะคะ อย่างนี้นะคะ ข้างบนเราอาจจะจุด เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ วิธีการบีบมีหลายแบบนะคะ หรือนักเรียนจะม้วนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสระอีก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บีบได้หลายแบบนะคะ หัวตัวนี้